พร้อม Kacha
เรื่องจริงเนี่ยไม่ได้อิงนิยาย
วาดบอก
ดีเล่นไปเล่นไปดี
ฉันเนี่ยมีเมียหลายในจักรวาล
อืม
เออเถอะ
นั่งเครื่องบินส่วนตัวของฉัน ไปส่งสวยเมียสวยกลมัน เพราะว่าเมียฉันนั้นมีมากมาย
อ่าเถอะ
คนละมาน่าจะคนละมาต้อง
วันจันทร์
แปลว่า
ต้องนั่งเครื่องบิน
ทำอะไรวะ
ไปหานงครานเมียแขกที่อินเดียนู่น
ไม่สเก็ต
อ๋อ คนไทยมีเมียแขกปะครับ
มีครับ
เจอ เมีย
ไม่เป็นไร Kacha ไม่เป็นไรให้มันไหลไปก่อน
ฉันไม่ใช่แขกแต่แปลกดี
เออ
มา ฉันไม่ใช่แขกย่า แต่แปลกมีเมียเป็นสาวอินเดียสุดสวยใช้ไหล
เรามาต้นไม้
พอเมียเห็นผมรีบพนมมือไหว้ แล้วมอบอุ่นไอให้ผมทั้งวัน พอวันอังคารเนี่ยต้องสมซานบินไปหาเมียจีน
เฮ้ยแล้วก็ทิ้งเลยเหรอต้อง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 เสร็จปุ๊บแล้ว
ล่ำลาหน่อย
เดี๋ยว
เออล่ำลาพอถึงเวลาปุ๊บเฮ้ยถึงวัน
สิ จุ๊บหน้าผาก
เลยวันแล้วล่ำลา
กำลัง แล้วมอบอุ่นไอให้ผมทั้งวัน
ต่อค่ะ
ค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยว
จีนนั่ง นั่งกิน นี่ก็
เออใช่ใช่กินก๋วยเตี๋ยวเนาะเออแบบเลๆอ่ะ
เออ นั่งเออกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
เอาไป Kacha ต่อล่ำลาเมียแขกฉันเนี่ย
วันอังคาร
เธอถ้าถามเมียคนแรกเธอมาเล่นเสร็จเล่นกับดึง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 เล่นกับเมียแขกเสร็จเอาแต่ละต้องมาหาเมียจีนมาหาเมียจีนเล่นเล่นเล่นเสร็จกินบะหมี่กันแล้วก็อุ้ยไปก่อนนะมาหาเมียฝรั่งอุ้ยมา
เออ
มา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 โอ้ยเจอกันนะอุ้ยแต่ละไปหาเมียญี่ปุ่นเนอะป่ะอ่ามันต้องไปมันต้องอ่าคือเธอเธอมาเล่นกับเขาแล้วเธอไม่ส่งให้แบบเธอไปเลยอ่ะ
อ๋อครับ
ใจร้ายไปหน่อยผู้ชายที่มีเมียได้เจ็ดคนเนี่ยจะต้องใส่ใจทุกวินาทีที่อยู่กับเมียคนนั้นนึกออกปะเธออาจจะอยู่ห้านาทีแต่ห้านาทีนี้มัน wonderful เขาถึงอยู่ได้ ไม่งั้นผู้หญิงจะอยู่ทำไม
มีมีกี่คนแล้วอะคะ
หืม <laughs> เธอต้องเป็นเพลย์บอยที่แบบว่าโอ้ย
เออ
สวยจังเลยที่รักเดี๋ยวมานะอย่าเป็นอย่าคิดถึงเขามากนะคะที่รักแล้วไปต่อเนอะก่อไปไม่ใช่อู้เอาเสร็จแล้วไปอืม อืมอืม
อืม
อืม
ชี้ไม่ได้
มิชิมิชิ
ชี้ไม่ได้
อ่ะมา
อืม
ตอนนี้ขอให้โฟลว์นะคะชาถ้าผ้ามันหลุดเลยไม่เป็นไรไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ
ครับ
อ่า
คะอย่าหยุด
เริ่มใหม่ครับหรือยังไง
เริ่มมาเดินเล่ามาเลยลูกเดินเล่ามาเลย
เริ่มใหม่
คนไทยให้ค่าแฟ
อืม
เออ เดินเล่าจากมุมตึกน่ะเดินเข้ามาเลยลูก
อ่ะอ่ะ
ตัวใหญ่ๆเล่าใหญ่ๆ
เฟรมหน้าเป็นกุลสตรีนิดนึงลูกเดี๋ยวมันไม่
ท่านครับท่าน
feel เออ
เอออวดอวดตัวนิดนึงอวดอวดเอ
อ่า
อ
เรื่องจริงไม่ได้อิงนิยาย
อืม
เออ
ฉันเนี่ยมีเมียหลายในจักรวาล นั่งเครื่องบินส่วนตัวของฉัน ไปส่งสวยเมียสวยกลมันเพราะว่าเมียฉันนั้นมีมากมาย วันจันทร์เนี่ย ก็ต้องบินไปหา นงครานเมียแขกที่อินเดียนู่น
ผูกตามไปเลย
โอ้ คนไทยมีเมียแขกบ่ครับ
ผูกตามผูก
เอามีครับ
อ่าผูกตามด้วยผูกตามด้วย
อ่าถูก
ฉันไม่ใช่แขกแต่แรกมีเมีย
แล้วผูกตามด้วยเออ
เป็นสาวอินเดียสุดสวยใช้ไรเมียเห็นผมรีบพนมมือไหว้ แล้วมอบอุ่นไอให้ผมทั้งวัน
อืม อืม
วันอังคาร ต้องสมสารบินไปหาเมียจีนที่ไต้หวันนู่น
เอาเมียจีนกับมีบ่ครับ
โอ้มีครับ
อ่า
เล่นต่อเลยเล่นต่อแล้ว
ถึงแม้ฉันแสนจะเหนื่อย
ตาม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 ติดตามติด
ปวดเมื่อยเพียงไหนไม่หวั่น ได้กอดอมวยคนสวยของพี่ที่ไต้หวัน พี่อยู่ได้หนึ่งวัน ต่อจากนั้น ไปหาเมียรัง วันพุธเอ้ยเช้าวันพุธก็ต้องรีบบินไปหานงนุชเมียแหม่มที่วอชิงตันโน่น
โอ้เมียแม่มกับมีบ่ครับ
มีครับ เมียฉันเป็นชนผิวขาว ยังสาวเลือดเปล่งปลั่ง ฉันไปต้องให้ค้างเคียงข้างอยู่ทั้งราตรี
อ่าดี
เอา
ต่อค่ะต่อค่ะ
พอเช้าวันพฤหัสก็ต้องรีบบินไปหาแม่มิชิโกะที่ญี่ปุ่นนู่นอืม
บ้าแม่ญี่ปุ่นกับมีน้ำเขาอีกบ่ครับ
มีครับ ได้แฟนแม่ยนต์ช่างอุ่นสุโข
มันจะเป็นครึ่งวง
อยู่ในแก้วโตเป็นลูกเศรษฐี หล่อนอ่อนหวานเหมือนลิ้นจี หล่อนรักหล่อนหลงฉันเต็มที่ฉันนี้รักเธอไม่นาย
อื ม
ไป
ต่อ
ถอนไม่ออก
เมียพม่า
พอเช้าวันศุกร์
พม่าเมียพม่า
ก็ต้องรีบบินขุกอยู่คลุกอยู่กับเมียพม่า
นอนรอแล้วอ่ะเบียร์พม่า
ที่ ที่เมืองย่างกุ้งนู่น
อ๋อเมียพม่านี่สอบย่างกุ้งบ่ครับ
อืม
พม่ากินกุ้งเหรอ
โอ้
แล้วเจ็บ
อืม
กลัวเมีย
ก็เมีย ก็มี
เมียคน เมียคนที่ห้าเป็นชาวพม่ารำมันไม่มีอะไรจะสื่อถึงพม่านะนอนอีกแล้วเหรอวะ
ต่อค่ะพูดให้จบค่ะ Kacha
เมียคนที่ห้าเป็นชาวพม่ารามัน เธอสวยเฉิดฉันเป็นมิ่งจอมขวัญดวงใจ
สวย
อะไรต่อนะ
ที่คอยห่วงใย
ที่คอยห่วงใยกลัวฉันแห้งตายเพราะเธอน่ะรู้ว่าฉันเจ้าชู้ยักษ์ใหญ่กลัวฉันแห้งตายเดี๋ยวเธอเป็นไม้โศกสัน
ผัก
รีบหนีเลย
พอวันเสาร์ก็ต้องรีบบินอ้าวไปหาเมียยวนที่เวียดนาม
เอ้าเวียยวนกับมีน้ำเขาบ่ครับ
มีครับ
โอ้ฉันบินมากลัวโดนลูกหลง
เอาขี่ไปด้วยกันสิ
โอ้ฉันบินมา กลัวโดนลูกหลง เอาเอา
ต่อค่ะ
เห็นหน้า
ทำอะไรทำด้วย
จึงหายไหวหวั่นเธอเป็นคนดีที่ฉันต้องการ เธอเป็นแม่บ้านที่แสนใจดี
เอ้า เราเสาร์วันอาทิตย์เหรอครับไปใส่
ไม่ วันอาทิตย์ไปไหนไม่ได้ต้องอยู่กับอีแกมัน
แกขึ้นไปเร็ว แกไปเธอละ
แม่แล้วนั่นบ่ครับ
วันอาทิตย์ต้องติดแงกอยู่กับบ้าน ไม่งั้นเมียฉันพานไม่จ่ายมันนี่
อืม
หมดทางไปหาเมียนานาชาตินะสิเมียไทยคนนี้เธอเป็นเศรษฐีพันล้านเอ่ย โอ้มึน
สงสัยไทยคนนี้อยู่เชียงใหม่เดี๋ยวยี่สิบนาที อ่า Kacha เดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวแล้วเราจะของ blocking ครึ่งวงกลม